ปีใหม่นี้ครับมีรถไปเที่ยวปีใหม่หรือยังครับถ้ายังไม่มีมาเอาที่ 300 Garagelife Showroom ครับเงินดาวน์ไม่ต้องห่วงบางคันนั้นจัดเต็มฟรีดาวน์บางคันนั้นดาวน์นิดเดียวแถมดอกเบี้ยนิดเดียวดอกเบี้ยไม่เยอะผ่อนน้อยๆเหมือนเช่าใช้ครับสบายๆที่ 300 Garagelife Showroom โปรโมชั่นจัดแน่นครับคลิปนี้มีให้คุณแน่นอนครับคุณจะไม่เสียเวลาในการดูคลิปนี้แน่นอนครับ ไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วครับรายการนี้ไม่มีชื่อรายการครับรายการนี้คือเราจะหารถพิเศษพิเศษดีลดีๆนะฮะให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้ครับรถคันแรกที่เราจะพาไปดูครับเป็น Mercedes-Benz E 300 AMG BlueTEC ครับเป็นรถยนต์เครื่องสันดาปผสมกับไฟฟ้าครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลบวกกับระบบไฮบริดคันนี้รถชุดแต่ง AMG แพ็กเกจจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันหลังคาแก้วเบาะน้ำตาลรถออปชั่นแน่นๆนะฮะคันนี้ออกห้างเกือบ4ล้านบาทแต่วันนี้ราคามือ2ที่เขาเปิดกันอยู่1,390,000 บาทแต่คลิปนี้ผมเปิด 1,190,000 บาทฮะ warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณอีก1ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะแล้วมี warranty แบตให้คุณอีก2ปีเต็มสบายๆครับรถคันนี้อย่างที่บอกครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยจ่ายแค่ค่าประกันค่าจัดค่าโอนเท่านั้นออกรถสบายๆกับคันนี้เอาไปใช้ปีใหม่ยาวๆเลยฮะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นคันนี้ใครที่หาอยู่นะรีบด่วน Mercedes-Benz E 300 AMG BlueTEC ใช้เงินดาวน์0บาทจ่ายค่าประกันจัดโอนแค่นั้นเองออกรถได้เลยครับของแถมให้คุณเพียบนะฮะอ่ะเรามาดูคันต่อไปครับคันนี้เป็น BMW G30 520 Luxury ครับออกห้าง3,700,000 บาทแต่วันนี้ราคามือ2ผมเปิดอยู่2 ล้าน1 2 ล้าน9 หมื่นวันนี้เราไม่ขายเราขายเพียง1,990,000 บาทครับประหยัดไปหลายแสนบาทและจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 2.49 ครับ คันนี้สีดำเดิมจากโรงงานและที่สำคัญเลขไมล์เพียง 19,000 กว่ากิโลเท่านั้นวิ่งโคตรน้อยครับไม่มีอีกแล้วในตลาดมีคันนี้คันเดียวเท่านั้น BSI ยังอยู่ครบครับและแถม warranty ให้คุณอีก1ปีหลังที่ BSI หมดเรามีให้คุณเต็มครับใครที่หาอยู่นะฮะรถคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ให้คุณแน่นอนสีดำเดิมจากโรงงาน Luxury ครับ G30 ขับโคตรดี520 ดีเซลประหยัดน้ำมันวิ่ง10กว่ากิโลลิตรเกือบ20โลลิตรครับ ไปเราไปดูในส่วนของรถครอบครัวกันครับรถครอบครัวคันนี้ครับ Hyundai H1 สีทำแล้วเบาะทำแล้วเครื่องทำแล้วภายในทำแล้วทุกอย่างทำหมดแล้วขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาของเครื่อง rack ก็ทำแล้วคันนี้ทำองค์รวมไปเกือบแสนกว่าบาทครับเข้าศูนย์ฮุนไดทำมาให้เลยครับรถคันนี้ราคาเพียง 499,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 400,000 ถึง 450,000 ใช้เงินดาวน์ประมาณ 50,000 บาทครับและโปรโมชั่นราคาให้เพียง 489,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 450,000 ใช้เงินดาวน์เบ็ดเสร็จ overall รวมหมดทุกอย่างไม่น่าเกิน 6-7 หมื่นบาท ออกรถได้หมดเลยครับ รวม everything jingle bell ทุกอย่าง สามารถเอารถคันนี้ไปเที่ยวปีใหม่ได้อย่างมีความสุขแน่นอนครับ รถคันนี้จะนำพาความสุขนะฮะถ้าคุณซื้อในเดือนนี้ยังมีของแถมอีกมากมาย คุณจะได้ของแถมสุดพิเศษอย่างหนึ่งครับ คุณจะได้ขับรถคันนี้ในช่วงก่อนปีใหม่ และในช่วงปีใหม่คุณจะได้ขับรถคันนี้ไปเที่ยวปีใหม่กับครอบครัวอย่างมีความสุขครับ คันต่อไปครับโฟล์คาราเวล VIP ครับ คันนี้ปี 2011 ครับ ราคาที่เปิดกันอยู่ทั่วไป 899,000 บาท รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 กว่านะ แต่เราไม่ขาย เราขายเพียง 759,000 บาท จัดไฟแนนซ์เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ ECU ต่างๆครับ คันนี้สีบรอนซ์เดิมจากโรงงานปี 11 ภายใน VIP ครบชุดครับ รถคันนี้ราคา 759,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ แคมเปญนี้ดีแน่นอนครับ คุณได้รถโฟล์กตู้ในราคาที่ไม่แพงและก็ได้ warranty และได้พิเศษอย่างหนึ่งครับ ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนเช่าใช้ คุณใช้เสร็จแล้วเนี่ยขายขาดทุนก็ไม่เป็นไร เพราะคุณเหมือนเช่ารถคันนี้ใช้ครับ วันหนึ่งผ่อนหมดก็ยังได้ค่ารถนี่คืนกลับมาอาจจะได้มาไม่ได้มันเยอะมากเหมือนเต็มราคาวันแรก แต่อย่างน้อยคุณได้ใช้แน่นอน เพราะรถแบบนี้เวลาไปเช่าใช้วันหยุดหรือวันอะไรต่างๆ ก็วันหนึ่ง8-9 พันบาทแล้วนะฮะ อันนี้ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาทเองนะฮะ อ่ะ คันต่อไป CRV คันนี้ครับ ตัวเด็ดจัดหนักครับ เป็น rare item ครับ ชุดแต่งตัวมูดูโรแท้จากโรงงาน 2.4 ตัวท็อปปี 2011 รถมือเดียววิ่ง 170,000ครับ สีขาวเดิมจากโรงงาน รถสภาพสวยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอน รถคันนี้คือตัวท็อป ชุดแต่งมูดูโรรุ่นพิเศษออกมาน้อยมาก มือเดียว book service ทุกอย่างอยู่ครบหมดประวัติศูนย์ครบครับ ราคาที่ตั้งอยู่ 499,000 บาท ผมขายเพียง 455,000 บาทเท่านั้นฮะ และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ เอาง่ายๆ เหมือนเช่าใช้เหมือนกัน คุณใช้ 5 ปี 10 ปีเหลือ 200,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณสัก 50,000 ไม่แพงหรอกฮะ ใครที่สนใจนะฮะ คันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นด่วน ขัดสีเคลือบแก้ว เก็บสีมาแล้ว สปาภายในสปาห้องเครื่องออกรถได้เลยวันนี้พร้อมออกรถทั้งหมดเลยนะฮะทุกคันครับอ่ะซูซูกิวิเทล่าครับ คันนี้เป็นรถฝากขายของรุ่นพี่ครับ ตั้งอยู่ 299,000 บาท โปรโมชั่นให้เหลือ 259,000 บาทพอนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 180,000อยู่ที่เครดิตของลูกค้าฮะ มี warranty คุณ 1 ปีเต็มด้วย คันนี้ รถเปลี่ยนสีมาฮะ รถเป็นสีน้ำตาลเปลี่ยนสีมานะฮะ คันนี้แต่สภาพโดยสภาพสวยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้น 259,000 บาท สุดท้ายท้ายสุดครับ ที่เจนรอรถเหมือนกับรถบ้านครอบครัวจริงๆ ประหยัดน้ำมันดีเซลเกียร์คาร์นิวัลตัวท็อปครับ ราคาออกห้าง 2 ล้านนะฮะ เกือบ 2 ล้าน วันนี้ราคามือ 2 เพียง 1,290,000 บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง 1,190,000 บาท warranty ให้คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะและขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยภายในสวยคันนี้ มีเพียงคันเดียวเท่านั้น รถประตูสไลด์ 2 ด้าน ขับโคตรดีประหยัดน้ำมัน 20 กว่ากิโลลิตร และก็นั่งได้ถึง 11 ที่นั่งป้ายฟ้านะครับ คันนี้ราคาเพียง 1,190,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 1 ล้านบาท ใช้เงินดาวน์เพียง 200,000 บาทออกรถได้เลยนะฮะ ใครที่สนใจแล้วกัน ติดต่อมานะฮะ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว อันนี้สุดท้ายที่สุดจริง ๆ แล้ว เป็นบิ๊กบึ้มนะฮะ คันนี้คันใหญ่ ใครอยากเป็นมหาเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสินะฮะใครที่อยากจะเป็นมาเฟียกูไม่เอากูไม่เอานะฮะกูไม่ยุ่งนะฮะอ่ะคันนี้เป็นรุ่น Chevrolet Express นะฮะซึ่งเป็นรุ่นใหญ่รุ่นแพงสุดอะมี rooftop ด้วยนะครับเอางี้ดีกว่าคำว่า rooftop เนี่ยเวลาคุณเที่ยวกลางคืนอะร้าน rooftop มันก็ราคาแพงนะฮะแต่ถ้าเป็นผับธรรมดาก็จะราคาอีกนิดนึงนะฮะ rooftop ก็อยู่ตามโรงแรมต่างๆอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ rooftop คือรุ่น top สุดหลังคามันจะสูงนะครับรถคันนี้นะฮะเครื่องยนต์แบบ V8 แดกน้ำมันเหี้ยๆแดกเหมือนเททิ้งครับแต่คุณจะได้ความสะดวกสบายคันนี้ด้วยตัวรถที่มันโคตรใหญ่ภูมิฐานนะฮะเบาะ VIP สุดๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะถนัดกับพวกเซลล์ที่ชอบเที่ยวเล้านะฮะเซลล์ที่โชว์รูมมาชอบเที่ยวเล้านะฮะก็จะถนัดกับสิ่งพวกนี้มีเหมือนกับ เล้าเขาเรียกว่า partition นะครับกั้นกลางมีกระจกตัดแสงได้เป็นแบบคุณได้ไม่อยากให้มองเห็นว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ด้านหลังนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าทีวีจอครบหมดนะฮะคันนี้สนนราคาอยู่ที่ 4,790,000 บาทเหลือเพียง 4,490,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะฮะคันนี้จัดมานะฮะในราคาพิเศษวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ดาวน์น้อยโปรโมชั่นดีและแคมเปญให้คุณนะฮะเอารถทุกคันของเราการันตีว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับใครที่สนใจนะติดต่อด่วนเลย 0852504444 ย้ำอีกหนึ่งรอบนะฮะ 0852504444 และ Line Official ของ Showroom @300_garagelife นะฮะมีแอดด้านหน้าด้วยบอกไว้อย่างหนึ่งครับใครที่สนใจนะครับติดต่อด่วนเลยเราไม่มีวันหยุดเราเปิดทุกวันสามารถทัก inbox มาได้เลยนะฮะปีใหม่เราก็ไม่หยุดนะฮะเอามาได้เลยครับสำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ